Hello กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง EQ Play Game นั่นเหมือนเดิมนั่นเองนะผมเพราะช่องนี้ไม่มีใครนอกจากผมนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาแจก mod ตรงนี้เลยครับผมความสามารถพิเศษ GTA V สำหรับบนมือถือของ GTA SAN นะครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นของแฟรงกิน อันนี้เป็นของไมเคิล อันนี้เป็นของเทเวอร์นะผม แฟรงกินนี่จะเป็นแบบขับรถ slow motion นะครับ ไมเคิลจะเป็นแบบหยุดเวลาแล้วก็จะยิงแบบเร็วขึ้น ส่วนของเทเวอร์นี่น่าจะเป็นยิงรัวนะผม ยิงรัวๆเลยนะ น่าจะใช่นะผมเพราะผมไม่เคยใช้เหมือนกัน เพราะว่าผมดันมาเจอเข้านะครับ เห็นว่าสำหรับมือถือด้วย ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนะผมแล้วก็ลงตามผมเลย เพราะว่าผมเนี่ยเห็นเขาเขียนวิธีการลงไว้นะ เดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่า ผมดูแล้วน่าจะลงไม่ยากเนาะ น่าจะลงไม่ยาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ดาวน์โหลด ให้กดดาวน์โหลดไปนะผมแล้วก็สตาร์ทดาวน์โหลด แต่อันนี้ผมเป็นภาษาไทยอยู่ อ่ะ นี่ไงกำลังดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเข้าตอนที่ไฟล์ดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่แอปแตกไฟล์ของผมแล้วนะผม วันนี้เราจะมาโอเค เดี๋ยวเรามาดู mod ที่เราดาวน์โหลดไว้เลยดีกว่า มันจะชื่อนี้ครับผม มันจะชื่อแบบนี้ว่า นี่ นี่ครับ 1594761 GTA V นะครับ กดไปเลย แล้วกดแตกไฟล์ Extract here กดแตกไฟล์แล้วได้ไฟล์นี้มานะครับ นี่กดแตกไฟล์แล้วได้ไฟล์นี้มา กดเข้าไปเลย ไอ้สองอันเนี้ยเนี่ย ไม่ต้องสนใจนะผมเพราะมันสองอันเนี้ยมันไม่เกี่ยวอะไร ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่ามันมี0 MB เนี่ย มันแค่0 MB มันไม่ได้ใช้อะไรมาก อันนี้ก็กดเข้าไปที่ Creo Creo มันก็จะมีชื่อของแต่ละคนอยู่นะผม นั่นก็มีแฟรงกิน ไมเคิล เทเวอร์นะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละคนกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นความสามารถพิเศษของแฟรงกิน กด Open ดู ของแฟรงกินนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า start start อันนี้ต่อไปของไมเคิล ไมเคิลก็เป็น start เหมือนกันนี่ start เหมือนกัน ของเทเวอร์ เทเวอร์ก็เป็นปุ่ม power ครับผมปุ่ม power ตรงนี้จะๆเลย เราไปลงแต่ละคนกันเลยดีกว่า ผมขอย้ายไฟล์ไปทีเดียวเลย ย้ายไปแล้วไปที่เทเวอร์กดวางแล้วก็ย้ายไป3ไฟล์เลยครับ ย้ายไปที่ Android Data Com Rockstar Game GTA SAN นะครับผม นี่ Com Rockstar Game GTA SAN แล้วก็กดวางตรงนี้เลย กดวางอันนี้ แล้วก็ไม่ก็ตรงนี้ครับผม วางเลย วางเสร็จแล้วมันก็จบแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะตัดเข้าเกมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอตัดเข้าเกมเนาะ ตอนนี้เราก็ตัดเข้าสู่ตัวหน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดู mod ที่เราใส่ไปเลยกันดีกว่า อันนี้ผมโหลดแบบตัวเต็มมี mod นะครับผมที่ผมสอนโหลดไปในคลิปนั้นอะโหลดยากมาก อันนี้อยู่ในฉาก cutscene ผมจะข้ามไป นี่ไงมันก็จะมีปุ่มแต่ละปุ่มแล้ว นี่เป็นสตาร์ทอยู่นี่สตาร์ทเนี่ย สตาร์ทอยู่ตรงนี้ครับ กดปุ๊บ มันจะ slow motion เลย เรายิงคนนี้ดีกว่า แตก ถ้าจะกดออกนี่ก็จะมีคำว่า ETX ออกอยู่ตรงนี้นะครับ กดไปเลย ของเทเวอร์ขอลองใช้หน่อย ของเทเวอร์เป็นอะไรวะ อะไรอ่ะ ของเทเวอร์ ผมไม่เคยใช้ของเทเวอร์เหมือนกันเนี่ย ของเทเวอร์เป็นอะไรวะ ขอลองใช้กันดิ อ๋อ ของเทเวอร์เป็นปืนยิงรัว ของเทเวอร์น่าจะเป็นปืนยิงรัวเนี่ย แล้ว เดี๋ยวเราไปของแฟรงกินมั่งเลยดีกว่า รถแฟรงกินผมลง mod ไว้นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเอารถตามตรงสี นี่ก็เป็นรถแฟรงกิน โอเค ปุ่มสตาร์ทนะผมเหมือนของไมเคิลเลยกึดเอาไว้สำหรับแซงทางโค้งนะครับผม ใช้ได้ดีนะเนี่ย เอาไว้สำหรับคนที่ซิ่งรถเร็วๆแล้วเบรกไม่ค่อยทันเนาะ หรือมีรถตัดหน้าอะไรพวกเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ไว้สำหรับคนที่ชอบขับรถนะผมของแฟรงกิน หุ้ย โอ้ ไม่ทัน บางคนอาจจะไม่ทันเนาะเพราะว่ามันจะยากมาก มันเร็ว โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye Goodbye.